เปิดตาแรกจะได้เล่นแผ่นไหมมาดูกันดีกว่า คือเล่นแผ่นไม่มีปัญหากับการสู้ลัมเบิลแต่เหี้ยช่างแม่ง กลัวไม่ได้เล่นแผ่นอ่ะแบนมาไฟเหมือนเดิมแหละ สมมุติว่าสมมุติว่าเล่น garen นะ สวัสดีครับมาจาก YouTube ครับมาดู smurf พี่ไม่ไม่เคยนะไม่เคยไม่เคย smurf ออก stream ก็ถ้าสวัสดีฮอตวาวคำพูดแบบไม่เคย smurf ออก stream เหมือนแบบเคยนอก stream มันก็มีกันบ้าง แต่ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่แบบ hard smurf แบบ มีความสุขกับการกระทืบเด็กขนาดนั้นกูชอบเล่นแบบแบบแบบนี้มากกว่า ฟิดเดิลพอแบกทีมไหวไหมถ้าเรารู้มุมรู้เล่นกับ vision ฟิดเดิลเป็นตัวที่โกงสัตว์อะ สมมุติเรา ulti fear ได้ห้าตัวทุกรอบแบบเนี้ยแม่งแม่งไม่น่ามี fight ไหนที่เราแพ้หรอก สวัสดีหมูเต้สวัสดีครับเซิร์ฟหาย ping สองร้อยยังครับพี่ไม่รู้ว่าพี่จะโดนเหมือนกันหรือเปล่าเราไปเข้าไปดูกันดีกว่าพี่เล่นเกมแรกนะตอนนี้เผื่อใครไม่รู้ สวัสดีครับคุณเต้สวัสดีครับเปิดเกมแรกมาจะชนะไหม โอ้โหกูจะเข้าไปหาคาริต้ามันยังไงดีเอ่ยเป็นปริศนาดี ตัวไม่น่าเล่นด้วยเลยจริงเฮ้ยขอบคุณ sub จากพี่มูนฟอลลิ่งด้วยครับขอบคุณ sub เดือนเดือนแรกนะครับ เมื่อวานผม raid ไปที่ไม่ได้พิมพ์เลยก็เพราะว่าผมผมเห็นจริงจังกันอยู่ไงวิเคราะห์ analysis กันไม่อยากกวนบรรยากาศขอบคุณสำหรับ raid ครับสวัสดีครับพี่ ลงแข่งลีกไนท์ปะครับผมไม่ได้ลงอะสิ <laughs> ไม่มีทีมก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ด้วยความที่ผมเหมือนเหมือนเหมือนจะเกินวัยแล้วแหละ <laughs> ไม่ไม่อยากปล่อยปล่อยให้เด็กๆแบบสิบแปดสิบเก้ายี่สิบลงลงกันไปดีกว่า ป่าพี่เพิ่งจัดมาสิบห้าตัวถามจริงไอ้อาปาเช่ <laughs> สิบห้าตัวเลยเหรอหนูก็เด็กสิบแปดโถละลินพูดก็ฟ้าผ่าตาย <laughs> น่าเปิดทวิตก่อนจะได้หนีหนีอะไร เราเจอพี่เราก็ตบกระบาลพี่ไม่หยุดอะโซไลท์เอาพี่ อ่า <laughs> ผมห้าขวบน้อยไป แม่มึงตีตายเปิด stream หมูเต๊ะดูอะเสียงหลุดออกจากโทรศัพท์ไปทีหยิบไม้เรียวควงมาเลยอะแม่มึงลำมาเลยดูอะไรพูดคำหยาบไม่หยุดเลยหมูวันนี้ เคซันเต้ แม่จ๋าเอ้ยเหี้ยแผ่นนี้มันโดน nerf ป่ะนี่คิว อันนี้มันโดน nerf แล้วเนาะ นี่กูยิ้มแล้วจะได้อยู่อย่างผาสุกสักทีมันโดนอะไรไปมั่งอะ mana แม่งใช้เพิ่มแล้วก็ หลายๆอย่างอะจำได้ว่าแม่งโดนหนักมากยางเอายางเหรอดีเตะตามมาจากเว็บส้มส้มส้มดำกูไม่ได้อยู่แถวๆนั้นนะกูสาบานได้ทิ้งคนดูไปตั้งหลายวัน เมื่อวานก็กลับมาแล้วไง อุ้ยเมทอนฟามันดูใหญ่ยังไง
Privilege, no
หรือกูคิดไปเองมันดูใหญ่ขึ้นนะ skin เนี่ย ดีนะ hitbox ยังเหมือนเดิม dodge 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 ปาบ ต้องให้เขาใช้โล่เข้ามาแล้วรอโล่หมดแล้วเราค่อยสับพี่คิดว่าเรียนรู้ไปเรื่อยๆขอบคุณซับอาเดนเมลอน
The first of many.
สวยครับละมัดต่อเลยพี่ว่าละมัดคือทางที่ถูกต้อง Mechanical garen อุ้ยสวยขอบคุณมากกูจะไม่เดินเข้า creep วิ่งครับหมูเต้วิ่งครับจังหวะนี้คุณต้องวิ่งแล้วโอเค รอด มึงอาจจะไม่เชื่อก็ได้กูจะกดยาแล้วอยู่ต่อเลนนี้กูเดือดมาก ปั่นอย่างเก่งจริง โอ้ เออ อ่ะเฮีย กูเสียไปทุกอย่าง เพราะฉะนั้นกูจะฆ่าพวกมึงให้หมด สวยครับทุกคน กูไม่ได้ฟาร์ม creep เลยห้านาที creep กูสิบหกตัวเย็ดแม่ top side งานดีเกินเรายืนนั่งตีพี่เลียนก็ชนะแล้วมั้ง เนี่ย ในระหว่างที่เลนล่างเราชะล่าใจ top side งานดีเกินเรานั่งยิง minion เฉยๆก็ชนะแล้วมั้งเราไปแจกเลยสักสี่ตัว เลนล่างเราจะได้กระตือรือร้นหน่อยพูดเล่นพูดเล่นพี่ไม่ทำหรอก
World needs hope.
เออ อยากฟาร์ม wave นี้จะไม่มีใครมาพากูบวกทั้งนั้น นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป จะบอกว่าแก่แล้วแต่พี่ก็ยัง top สิบ Challenger เลยนะ season นี้ไง คือกู คือความจริงมันคือ season นี้มันง่ายมันง่ายขึ้น แบบคนที่ติดอยู่บอลตอนนี้ก็ขึ้นมา plat กันหมดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเซตหน้าจะขึ้น challenge อีกไหมครับก็ต้องรอดูต้องรอดูพี่ก็เล่นเท่าที่เล่นได้นี่แหละจริงๆพี่ก็แค่กะจะมา stream แถวแถว Elo Diamond Master อะไรอย่างเงี้ยแต่มันมันฟลุกไงเผอิญขึ้น Challenger มาได้แล้วไม่ตกไปสักที ฟลุกแบบ top สิบด้วยนะฟังแล้วดูหน้าหมั่นไส้เนาะ ปึ๊บ เวลนำแล้ว ถ้าไม่มีเหตุการณ์อุบาทชาติอะไรอะไรเกิดขึ้นก็คงจะชนะชิวๆรอรอได้ Black Cleaver ชิ้นสอง Black Cleaver ชิ้นสอง for sure อย่างอื่นไม่ได้ แบ็คเกเบอร์ชิ้นสองนี่ปั่นเลือดอาบอะเคซันเต้และมัดหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ตอนที่ยังไม่มีก็คงจะบึ้มขอบคุณร้อย bit ด้วยนะครับ โอไบ โอไบเซเดโล ไม่รู้ผมอ่านถูกไหมแต่ผมจะมั่วมั่วชื่อคุณไปเรื่อยๆ อุ้ย คุณหลุดซีซีโคตรไวอ่ะกด skill สองถูกจังหวะ เอ๊ะมันทอนปุ๊บกูออกเลยอ่ะ กูก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ะเจ็บแบบนี้เรียกเจ็บ ไปแล้วจ้า ไวกว่าละมัดอะบอกเลยจังหวะเนี้ย
First of many foes. Demacia marches
เฮ้ยไปดีวะ เดี๋ยวของมาก่อนเอา Black Cleaver มาสวัสดีฟ้าด้วยครับสวัสดีแท็กซี่คลาว ผมเล่น garen ยังไม่เป็นเลยวันนี้พูดด้วยแค่สับๆปั่นๆนะ garen อ่ะจะสอนแบบจริงจังนะคือมันมันไม่ยากเว้ยเข้าไป trade ชุดหนึ่งกลับมารีเลือดแล้วเข้าไป trade แม่งใหม่จนกว่าเลือดแม่งจะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บเรา all in เลยกด ulti แม่งตายแค่นั้นเนี่ยวิธีเล่น garen ง่ายปะ
Those who cannot.
หลักสำคัญคือ trade เสร็จมึงต้องออกมาให้ได้มึงต้องหาวิธีออกมาให้ได้มารีเลือดมึงให้ได้ ไปแล้วจ้า อุ้ยมันไม่ตายมันตาย นี่ตัวแม่งคลั่งยังคลั่งอยู่เหมือนเดิมเลยขอบคุณคลิปลูกพ่อลูกนี้มีอีกไนท์ก่อนดีกว่ากูไม่น่าห้าวเลยขอโทษทีม my bad สวนกับที่สอนมาเลยแต่ว่าออกก่อนนะยังไม่ชินกับยังไม่ชินแต่หลักการมันประมาณนั้นจริงๆเมื่อกี้ถ้าเกิดออกมาก่อนแล้วรอเลือดเยอะๆกูรอดแล้ว ไอ้ยังไม่ทำตามที่ที่ตัวเองพูดสักอย่างเลยเมื่อกี้พี่โชว์ช็อตที่ไม่ควรจะทำตามให้พวกมึงดูนะแล้วอย่าไปทำสำนึกบุญคุณไว้ด้วยกูไปออกกลางแป๊บมังกรจะเกิด พี่ตลาดป้อมบนเพื่อมาเอามังกรได้ปวดมังกรตัวนี้ก็ต้องได้นะ ว่ากูฆ่าวัวแม่งเลยแล้วกันไหนๆมันอันติแล้วก็ เฮ้ยเฮ้ยอ๋อโอเค กำลังจะบอกว่าเคเคตันเต้อยู่ข้างหลังมันตายได้ไงวะนะปริศนามาก สเต็ป garen แบบนี้เรียกเอาเพย์ได้ยังอ่ะกูไม่รู้อ่ะกูฟันมันไปเรื่อยๆไปดันบนต่อดีกว่า ไม่ฮอหรอตัวตัวมีเกาะมันเยอะไปอ่ะดิผมว่าเจาะเกาะนี่คุ้มนะ garen นี่แม่งเฉดเกาะชาวบ้านชาวช่องเขาได้แบบ นิ่มๆเลย เนี่ยดูดิเกาะแลมัดเหลือเหลือเท่าไหร่อ่ะโอ้ร้อยแปดสิบเยอะอยู่ดีจากเท่าไหร่ แล้วกูไปไม่ถึงอ่ะกูไปดีกว่า เอาเพจ มาครับ แต่ได้ชัดดาวกูไปแล้วมัดได้เยี่ยทีมแม่งจบสิ้นแล้วแล้วมัดจะขึ้นทอนเมลส่วนยาสูโอะไม่มีของมาฟันกู เจนก้าเราจบบ้านแล้ว แป๊บนึงนะพี่เอาเพย์มันก่อนโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง ยูยา เอาเพย์จะโดน โดนปักเต็มตัวแต่ไม่ตาย โดนกูหมดอะทั้งทีม เอากูไปทีวันเอ้ยได้แล้วว่ะ นี่ขอบคุณทุกคน เออกูได้แล้ว มีชิ้นส่วน garen ปะ นะ อันนี้มันต่างกันยังไงแล้วหนึ่ง garen ถาวรและหนึ่งชิ้นส่วน garen อ่ะลอง เจซานเจอ garen โคตรขาดทุนจริงๆมันอันตีปุ๊บเราคอมโบหนึ่งชุด เสียบแม่งตายเลย อะไรนะคือเคซันเต้มันเอาเพย์ช็อตนี้ด้วยเหรอกูขออนุญาตรีวอช นั่นเกวนเลยเฮ้ยแต่เกวนมันตัดพลาดเนาะ มันตัดพลาดอีกสักรอบหนึ่งเคซันเต้มันตั้งใจดอสตัดด้วย มัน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 ตัดทู damage พลาดอีกแล้ว แม่จ๋าไอ้เหี้ยมันกำลังจะเอาเพย์คนทั้งหมดบนโลก เฮ้ยมันเล่นแบบนี้มันไม่ได้แชมป์ได้ยังไงอะพวกมึงไอ้เดอะชายอะมัน ยุงกัดทำไงดีครับตบมันดิไอ้เหี้ยยุงกัดจะเป็นปัญหามาถามกูได้นะมึงเนี่ยไม่ได้มาปกติไลฟ์วันละกี่ชั่วโมง สี่ถึงหกชั่วโมงประมาณนั้น ช่วงช่วงชั่วโมงที่หกผมจะเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วจะเริ่มหลอนๆ <laughs> พูดจาไม่ไม่ได้เป็นภาษามนุษย์เท่าไหร่เพราะง่วงสัตว์ แต่มามามาชั่วโมงแรกๆอย่างนี้ก็ยังได้ได้ฟังหมูเต๊ะที่พูดรู้เรื่องอยู่นะอันนี้คือรู้เรื่องที่สุดเท่าที่ในหกชั่วโมงที่พูดแล้ว คนเยอะทุกวันเลยช่วงนี้ไปทำอะไรมาทำ YouTube ทำ YouTube ตอนแรกเราทำ TikTok ก่อนพอมีฐานคนดูจาก TikTok มาแล้วก็มาทำ YouTube ต่อแล้วก็แบบเหมือนเล่น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เนาะไล่ฟาร์มคนดูไปเรื่อยๆพวกมึงก็โดนกูฟาร์มไป พูดเล่นนะพูดเล่นแซว ตัวใหม่แต่ยังไง garen ตบล่วงหมดเรามาดู top lane มันกันดีกว่าเราได้เจอตัวอะไร โยเน่ โยเน่อีกแล้วเหรอ เหี้ยพวกมันไม่เบื่อกันบ้างเหรอวะว่าสุดมันก็เล่นหลายตัวอยู่นะ หกเลยละกันไปแล้วเฮียใครจะอยู่ก็อยู่ได้เดิร์กแล้วด้วย ปล่อยฟรีดไปเดี๋ยวเราโดดมา pantheon ที่มีเดิร์กแม่งแบบอันตรายสัตว์อะ
จี จี ท็อป ดี ไอ เอฟ เอฟ
คุ้มคุ้มเยี่ยเยี่ย ไปแล้วรวย โอเค
There is no pity, no mercy.
แล้วกูมาทันนะประเด็น ตอนนี้ทุกอย่างล้วนเป็นใจ อุ้ยโดดไปแล้วด้วยเฮียขอร้อง พี คิว จัดจัด โอเคได้ชัดดาวอยู่
I can rise once more.
อือหือ
We are
กูกำลังจะตาย
overcome. If they kill me, at least I die.
อ่ะ โดนเล่น
We are privileged.
อุ้ย เฮ้ยกูกำลังโดนเดดแดนฆ่าโอเคไม่ ได้คลิปแล้วหมูกูทำโคตรทุกอย่างอะแต่บ้านกูกำลังจะแตกเพราะแม่งออกฮอลเบเกอร์มาเพื่อฟันบ้านกูไม่ได้เพื่อมาเล่นเกมสัตว์ตัวควย สวย โอ้โห ไม่ทัน จี จี ก่อนหลับพี่เล่น garen ตื่นมาก็ garen เฮ้ยมึงไม่เจอมึงไม่ทันตา pantheon เลยเหรอก่อนหน้านี้พี่เล่น pantheon ไปสองตานะ มึงฟลุกตื่นมาเจอ garen อีกแล้วเป็นบุญเป็นบุญตามึง <laughs> โอเค เอ็กซ์ พี ป่ะ เออ เอาเป็นหมูย่างเลยต้องรอ garen ก็คงต้องรอไป เกิดเป็น garen รอรีเลือดเข้าไปเทรด แล้วก็ออกมาเรื่อยๆ คิวไม่ยาก หมด ไอ้เหี้ยใครเอาคอไดตรงนั้นวะน่ะ กูกำลังจะตาย โอเค มันพลาดคลิปส่วนพี่ไม่พลาดเลยเลย ปกติสดไหนก็พอตัวหรือมึงจะวัดอ่านักเลงเฉย เยอะไปเปล่าสิบสี่ต่อห้าวิมั้ง เลือดขึ้นเลือดขึ้นเรื่อยๆมังกรน้ำด้วย โอ้ กูเสพติดการรีเจนเลือดไปแล้ว พี่ว่าพี่อออินได้ โอ้ทีเดียว เรากูมีแฟลชนะมึง หรือมันมีจ่า เอางี้คุยกันก่อน ถ้าเดินแบบนี้หรือมีจ่า อ่ะเราตัดเว็บเราได้อีกรอบหนึ่งนะ ด้วยความที่เราเป็นการเล่น ตัวแม่งโคตรโง่ ไปครับ เขาน่าจะเสีย มินเนี่ยนตัวหน้าตัวหนึ่งกับรถถังไม่รู้เดินมาทันหรือเปล่า ส่วนพี่ได้ เพจ ไปแล้วครับเพจเดียวพอเพจเดียวพออย่าโลภ สงสัยครับว่าทำไมในเวิลด์โยเนะถึงกดแอร์ทอกยับยับเหรอครับ ผมเล่นเกมยังไม่เก่ง คลอก damage มันขึ้นอยู่กับ skill shot ล้วนๆเลยอะ skill มันสาม skill ที่เป็น damage หลัก skill shot ทั้งนั้นอะแต่โยเนะมันมี mobility เยอะเกินไปกว่าที่แอร์ทอกแม่งจะ skill โดนได้ เองพอ get ไหมแม่งแค่ E มาแล้วก็ฟัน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 มันก็ชนะ trade แล้ว โอ้ มึงหนีกูไม่ได้หรอกเพื่อน มึงช้าไป <laughs> แรกๆขำหลังๆแข็ง ไม่มี teleport ด้วยกูฟาดยับแบบเผลอๆได้อีกเพจ สิบวิเหรอ สิบวิไม่น่าทัน ตู้ตู้ garen ห้าวิ ทัน สามสองหนึ่งสวยทำได้ดีมาก garen ลูกพ่อ ก็ปั่นแม่งอีกสัก wave จะโคตรอิ่มกูไปแล้ว ไหนๆได้ข่าวว่ามันกำลังจะโดน nerf กูออกมาก่อนเลยดีกว่า Hallbreaker นี่คลาสสิกลาดได้ทุก object เลยเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย ใครอะบาลาจู เจอมาสามสี่เกมแล้ว ไปแล้วจ้า นี่ แล้วเราก็ไปรีเลือด แล้วก็รอ trade กับมันใหม่ ยึดตัวแม่ง ตัวแม่งโคตรเลื้อน bye bye โอเคสัญญา stopwatch
Your turret has been destroyed. An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. An ally has been slain.
เกือบแล้วอีกนิดนึง เชี่ยฮอลเบเกอร์มาเลย สวัสดีครับเลนข้าง เยลาก่อนนะ ไอ้สองเลนที่เหลือเนี่ย มันถึงตายเลยนะเว้ยลัมเบิลแบบแบบเนี้ย <laughs> กำลังจะไปใช้ไอ้นี่เลยฮอลเบเกอร์ สวยอยู่ โอเคได้อันติไซย่าโคตรคุ้ม
Stand ready.
<laughs> ไอ้เหี้ยคลิปใหญ่กูอยู่นิ่งๆเลย อันติลัมเบิลทั้งอัน
Of many foes.
โอ้โหไอ้สัตว์แม่งปัดทันชิบหายแล้ว เอาตายไปเลยแล้วกันไปแล้ว
Shut down.
เออกูไม่ตายหรอกนะ
Killing spree.
กูไม่น่าตายหรอกคิดว่ารีเลือดก่อนรีเลือดแล้วอยู่เลนล่างต่อเด้อ หมูเต๊ะตอนผมเล่นยูมิหน่อย มาเรื่อยๆคำถามประหลาดประหลาด
Ally has been slain. An ally has been slain.
ไวขึ้นอีกหมูเต๊ะไวขึ้นอีก โอ้โห
Down.
ได้แฟดป่ะเมื่อกี้ ถอยนะ ครับเดี๋ยวหมูเตะฟาดบ้านอันนี้ให้คิวเลย
Team has destroyed a turret.
กูเข้าไปแทงด้วย
Fear,
เท่มาก
first of many.
ตัวเยี่ยนี่โคตรสนุกเลย
Your team has destroyed a turret. Enemy killing spree.
I will not falter!
Your team has destroyed an inhibitor.
เออบ้านพัง
The strength of Demacia! In the king's name.
Your team has destroyed an inhibitor.
อุ้ยราคาสิกรัดได้ฮัลโหล เท่เกินรอรีเลือดก่อน เดี๋ยวเลือดจะลังจะรี
Shut down.
โอ้เป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
Double kill.
หนึ่งพันหนึ่งร้อย True Damage
Shut down. Aced. Your team has destroyed an inhibitor.
ขับเคลื่อนด้วยรำข้าวไอ้เหี้ย ซี เอส กูสามแปดเก้าไอ้นี่ ซี เอส จะสี่ร้อย
Slain enemy.
garen แม่งโคตรมันถึงจะนานไปหน่อยแต่ได้มันอยู่